สวัสดีครับวันนี้นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนนารีนุกูลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพบกับผมครับนาย Kroekrit Laokae นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีห้าทับเจ็ดนะครับวันนี้นะครับโครงงานสวยสยองของเรานะครับจะมาสัมภาษณ์ผู้ที่มาชมงานกีฬาประเพณีเบญนารีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับตามเรามาเลยนะครับว่าด้านในจะเป็นยังไงกันบ้าง สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาสัมภาษณ์คนที่จะให้สัมภาษณ์เรานะครับเกี่ยวกับกับความสวยสยองครับอ้าวสวัสดีครับชื่อน้องอะไรครับ
เตอร์ครับ
จากโรงเรียน
เป็นเจ้ามหาราช
วันนี้นะครับเราก็จะมาถามน้องว่าน้องคิดยังไงครับเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมในยุคนี้ครับ
ก็แบบว่า ก็แบบว่าถ้าอยากศัลยกรรมก็ศัลยกรรมไปครับ
แล้วคิดว่าผลข้างเคียงที่มันจะมาจากศัลยกรรมเนี่ยครับเป็นยังไงครับ
มากมายครับไม่ว่าจะเป็นพวกอะไรอะโรคร้ายแรงตามมา โรคอะไรไม่รู้
ครับขอบคุณมากครับ เจอผู้โชคร้ายของเราอีกแล้ว อ่าเราจะมาสัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมนะครับ
ดูแล้วเขาก็มีความสุขนะครับ
คิดยังไงครับเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมสมัยนี้ครับ
โอ้ ครูประดิษฐ์ครูประดิษฐ์แทรกว่าติดศูนย์รอไม่สน
แล้วแล้ว ผลิตภัณฑ์เสริมความงามที่ มีขายในตลาดเดี๋ยวนี้นะครับคิดว่าผลข้างเคียงของมันร้ายแรงขนาดไหนครับ
ทีหลังทีหลังอันนั้นเป็นเรื่องทีหลัง
แล้วคิดว่าจะทำศัลยกรรมไหมครับ
ปวดหัวอีกบ่
ถ้าได้เงินมาหนึ่งล้านบาทสิ่งแรกที่จะทำก่อนคือสิ่ง
เด็กกลุ่มนักดนตรีเขาจะมี
ก็คือแบบ
ใดครับ
ความเป็นพิเศษของเขาเอง
นอนไม่หลับ
ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น
นี่แหละครับ
นอนแล้วแบบเป็นขึ้นมา
ขอบคุณมากครับ ครับเราก็เจอผู้โชคร้ายของเราอีกหนึ่งคนแล้วนะครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
โอ๊ตครับ
ชื่อโอ๊ตจากโรงเรียน
เป็นจมา
นะครับเราจะสัมภาษณ์เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมครับคิดยังไงกับการทำศัลยกรรมในสมัยนี้ครับ
ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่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 ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไม่ควรทำ
แล้วถ้าสมมติว่ามีแฟนเป็นคนทำศัลยกรรมแต่เราไม่รู้แต่เรามารู้ทีหลังเราจะรู้สึกยังไงครับ
ก็ว่าอะไรไม่ได้หรอก
ขอบคุณมากครับ เจอผู้โชคร้ายของเรานะครับชื่อ เรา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 รู้ชื่อด้วยชื่อว่าแจ๋วชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อกิฟค่ะ
ชื่อน้องกิฟต์นะครับ อ่าวันนี้จะถามน้องกิฟต์ว่าคิดยังไงกับการทำศัลยกรรม
ก็ อยากทำก็ทำนะคะมีเงินน่ะ
ถ้าสมมติว่าได้เงินมาสามล้านบาทสิ่งแรกที่จะทำศัลยกรรมคือ ส่วนไหน
สูงค่ะ
น้องน้องบอกน้องจะทำส่วนสูงนะครับ แล้วถ้าน้องมีแฟน อ่าน้องน้องคบกับแฟนมาแล้วแบบน้องไม่รู้เลยว่าแฟนทำศัลยกรรมแต่ว่าคบไปประมาณสักพักหนึ่งรู้ว่าแฟนทำศัลยกรรมน่ะน้องจะทำยังไงกับแฟนน้องครับ
ก็มันทำศัลยกรรมก็แสดงว่ามันมีตังค์มันรวยใช่ไหมคะเอาตังค์มันค่ะ
เอ๊ะยังไง แล้วถ้ามีคนมาขายผลิตภัณฑ์เสริมความงามให้แก่น้องด้วยแบบ ไม่มีอย.ไม่ผ่านกรมการค้าภายในอะไรเงี้ยน้องจะซื้อไหม
ไม่ซื้อค่ะไม่เป็น
แล้วปัจจุบันใช้ผลิตภัณฑ์เสริมความงามอะไรอยู่ครับ
ก็สบู่นี่นับไหมคะ
นับครับ
สบู่
ยี่ห้อ
ไม่รู้เบบี้ไมล์ค่ะ
สบู่เบบี้ไมล์นะครับถ้าขอบคุณสำหรับการให้สัมภาษณ์ของเราครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่พี่จากโรงเรียน
ใช่นุกูลค่ะ
ชื่อพี่อะไรบ้างครับ
ชื่อไมค์ค่ะ ชื่ออิ๋มค่ะ
พี่ไมค์กับพี่อิ๋มนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับการทำทำศัลยกรรมในสมัยนี้ครับ พี่นะครับคิดว่าเอ่อ การทำศัลยกรรมในสมัยนี้ครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงไปจากสมัยก่อนอย่างไรครับ
ก็ทำได้สวยขึ้นคนก็ยอมรับมากขึ้นก็เปลี่ยนจากกระเทยเป็นผู้หญิงเลย
ถ้าสมมุติว่าให้เงินไปให้พี่มีเงินคนละสองล้านบาทนะครับ สิ่งแรกที่จะเอ่อเอาเงินไปทำศัลยกรรมเนี่ยคือส่วนไหนของร่างกายครับ
จมูกมั้งไม่ค่อยมี ทั้งหน้าเลยค่ะ
แล้วถ้ารู้ว่าแฟนตัวเองอ่ะเคยทำศัลยกรรมมาก่อนพี่จะทำยังไงครับ
ก็ต้องยอมรับเพราะว่ามันก็หล่อขึ้นอะไร ไม่เป็นไรก็ทำ
แล้วก็แล้วพี่นะครับคิดว่าคนในปัจจุบันนะครับแอนตี้การทำศัลยกรรมมากขนาดไหน
ก็ไม่นะเพราะว่าช่วงนี้มันสมัยใหม่แล้วคนเปิดรับแต่ว่าอาจจะมีคนแบบสมัยก่อนๆยังไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่
ไป
ก็วัยรุ่นก็จะยอมรับแต่
ไม่มาถึงไม่ถึง
สมัยก่อนก็จะไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่
ขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณครูครับจากโรงเรียนอะไรนะครับคุณครู
นารีนุกูลค่ะ
คุณครูชื่อคุณครูอะไรครับ
ครูทิพนาถค่ะ
คุณครูทิพนาสอนวิชาอะไรครับ
คณิตศาสตร์ค่ะ
คุณครูทิพนาสอนคณิตศาสตร์จากนารีนุกูลนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับอยากจะทราบว่าคุณครูรู้สึกยังไงครับเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมในสมัยนี้ครับ
การทำศัลยกรรมอ่าอย่างเช่นเสริมจมูกอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะทุกอย่างใช่ไหมก็มีความรู้สึกว่าเออเขาทำออกมาก็สวยงามดีแต่เราไม่รู้ว่าในอีกกี่ปีตอนนี้มันยังไม่มีงานวิจัยที่ชัดเจนใช่ไหมคะว่าสิ่งที่ผลจะตามมาคืออย่างไรถึงแม้วิวัฒนาการทางการแพทย์มันจะก้าวหน้าแต่เราไม่รู้ว่าผลพวงที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงแต่ครูก็สวยธรรมชาตินะคะ <laughs> ไม่มีอะไรศัลยกรรมค่ะ
ครับถ้าได้เงินมาจำนวนหนึ่งนะครับให้ไปทำศัลยกรรมสิ่งแรกที่จะทำคือส่วนไหนของร่างกายครับ
อ๋อส่วนไหนล่ะคะสำหรับครูเหรอคะ
ครับ
ไม่ทำค่ะครูคิดว่าจะไม่ทำค่ะเพราะครูคิดว่าในอนาคตมันน่าจะมีผลพวงอันตรายเกิดขึ้นค่ะ
ครับถ้าสมมติว่ารู้ว่าแฟนตัวเองทำศัลยกรรมมาก่อนนะครับคุณครูจะทำยังไงครับ
แฟนตัวเองทำศัลยกรรมแล้วมาเอ๊ะหมายความว่าประมาณว่าเรามาเจอแล้วหล่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นคือหน้าผีเลยประมาณนี้
ใช่ครับ
แล้วจะทำยังไงก็คงในเมื่อเลือกแล้วก็คงเอาอะ โอเคไหมคะ
คุณครูได้ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมความงามไหมครับ
เสริมความงามก็แค่ครีมพื้นฐานอะไรประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณครูมากครับ
네가 날 싫어해 하는 걸 알아.
วันนี้นะครับเราก็แบกสังขารเรานะครับมาที่โรงเรียนนากูนารีนุกูลนะครับเพื่อมาสัมภาษณ์
난 너를 좋아한 다 고.
สุนทรภู่นะครับ
뭘 잘못했는 데 내 게 왜 그러는데 그럴수 록 난 되게 섭 섭해 Oh, I'm so sad.
วันนี้เราจะสัมภาษณ์ท่านสุนทรภู่กัน สุนทรภู่นะครับท่านขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ ครับ ท่านมีความรู้สึกยังไงกับการทำ
그러 니 까 슬 슬 let me come into your
ศัลยกรรมครับ
맘 중요한 건 맘.
Hey.
그 분의 얼
어?
อ๋อเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ดี
굴 만 보고 좋아하 는 거?
아니 아니 야.
นะคะสมัยก่อนไม่มี
날 미워하는 너 의 날 이 런 말투 까지도 사 랑하게 된 거 이 게 내?
แล้ว คิดยังไงนะคะว่า ถ้ามีแฟนเป็นคนทำศัลยกรรมครับ
맘이야. 너에 대한 건 사소한 것도 기억해. 난 아 니야.
อ๋อท่านบอกว่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ผีเสื้อสมุทรแล้วก็
아무리 나 삐그러 도 넌 내 게 순간 다 많아 야.
นางเงือก
신 정 많아야 주인공은 맨 날 맨날 이 렇게 밤마 다 기 도해.
อ้าวท่านครับแล้วปัจจุบันท่านได้ ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมความงามหรือเปล่าครับ
사랑을 좀 주세 요.
ผมว่าไม่น่าจะได้ใช้นะครับดูจากสีท่านเริ่มลอกไปแล้ว
매일매일 자라는 사랑을 그녀에게 주는데도
สวัสดีครับท่าน
않 으니.
ท่านครับ ท่าน ท่านเป็นไรนะ ท่านไม่พูดนะ